สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ ฝายบ้านแก่นเมธีอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นเขตติดต่อกับ อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของศรีขอรภูมินะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นั่นก็คือบ้านท่าคอยนางตำบลสวายอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งผมมาดูวันนี้น้ำแรงมากๆนะครับคุณผู้ชมครับดูเอานะครับแรงไม่แรง โอ้แรงแรงน่ากลัวนะครับดูครับ โอ้โห นี่คือฝายบ้านแก่นเมธี อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับน้ำแรงมากๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ อู้ แรงชนิดที่ต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆนะครับ น่ากลัวจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นโครงการชลประทานขนาดเล็กฝายบ้านแก่นเมธีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่งมอบฝายนี้เมื่อเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าฝายบ้านแก่นเมธีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์อยู่ติดกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นของจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือบ้านท่าคอยนางตำบลสวายอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับสถานการณ์น้ำนี่ต้องบอกว่าแรงจริงๆนะครับแรงแล้วก็ เยอะนะครับแล้วก็ ล้นตลิ่งนะครับล้นตลิ่งเข้าท่วมไร่นาของประชาชน แถวแถวเขตอำเภอศรีขอรภูมิแล้วก็อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ถือว่า ท่วมหรือว่าเสียหายหนักนะครับเพียงแต่น้ำก็ ท่วมข้าวนะครับเหลือแค่ปลายต้นข้าวแค่นั้นเองนะครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้นี่โอ้โหแรงจริงๆครับคุณผู้ชมแรงนะก็น่ากลัวนะครับ นี่คือฝายบ้านแก่นเมธีครับ ฝายบ้านแก่นเมธีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ต้องบอกว่าน้ำ ไหลแรงแล้วก็ไหลเชี่ยวแล้วก็น่ากลัวมากๆครับคุณผู้ชมนี่ดูใกล้ๆเลยครับเนี่ย โอ้น่ากลัวครับคุณผู้ชม ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ